委託組を出迎えに行こう。差し入れはこの鈴月が持つよ。
โหลฉันพร้อมแล้วนายพร้อมแล้วหรือยัง
มีคน นะ
เวดันเอาตังค์เอาตังค์ แล้วจริงๆอ่ะ Azur Lane เนี่ยนะถ้าคนที่เล่นแบบ ตั้งแต่เปิดอะจะไม่มีปัญหาคิวหรอกจะมีปัญหาเป็นเงินไม่พอเวลาจะ เงินมันก็เก็บได้แค่นั้นแหละ เก็บได้แค่70,000เวลมันก็ กว่า งั้นวันแรกมันก็ เก็บตังค์ ได้พร้อมแล้วจอน
อืม
เดี๋ยว วันนี้มันจะสูตรอะไรเมื่อวานมัน1 2 3 4ไม่ work ใช่ไหมไอ้ว่าไงนะให้กลับด้านเหรอให้4 3 2 1อ่ะ
ใช่เชื่อในแบบ วิศวกรรมย้อนกลับมา
อ๋อ reverse engineer <laughs> เชื่อใน่
ใช
วิศวกรรมย้อนกลับนะ เชื่อในวิศวกรรมย้อนกลับ เวลาแปลกๆหลุดมาบ้างไหมเนี่ย ไม่ค่อยจะทัน
あら、
อือหือ
かわいい指揮官ね。
มัน
私は。
มัน
はよ、
หลุด rate อะมัน
ここ。
เปิดถูกตู้ปะเนี่ย
ロンドン級の末っ子。
ヨーク級従巡洋艦に。
เฮ้ยนี่อีเวนต์เรือรัสเซีย
私はネバダ級戦艦の改良が。
はよ。
มันอะไรกันครับเนี่ยอาตาโกะมันหลุดมาจากไหนอะ
私はネバダ級戦艦の。
あなたは指揮官様ですか？
โอ้โหฮูดหลุดมาจากไหนเนี่ย เอาความจริง rate มันไม่ได้แย่นะ rate เรือทองเนี่ย แต่แบบ
อ๋อเลทมันไม่แย่หรอกแค่
ใช่
ที่จะเอามันไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ เออ ไม่ตรงอ่ะ
ทำหน้าแบบขอโทษนะครับที่คุยกันไว้ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ครับ
ไม่ตรงตู้อ่ะ เออมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ตรงตู้อ่ะ
はよ。
あなたが指揮官？
โอ้ ทองมาสองคนน่ะโดนแล้วเนี่ยมันขาดแค่สองคนเองมันไอ้ผมฟ้าชื่อยาวๆกับ นิ่งมันเนี่ย
โซเวสกายาโบโล รุเซีย โอ้ยชื่อ
มันต้องสูตรไหนอีกคราวนี้ ต้องแบบ มันเราต้อง เราต้องสูงสุดสู่สามัญไหมสูตรมันไม่ได้ผลเราเปิด10โง่ๆไปเลยเดี๋ยว ทำไมเวลาสร้างมันสิ้นหวังจังวะ
この私を見つけ。
ว่าต้องใส่สูตรมาแหละ
指揮官さん。
เวลาสร้างแม่งโคตรสิ้นหวังเลย
少年。私はかつて。
はじめまして。指揮官さん。ペンシルベニア。
โอ้โห
ヘイ！
โอ้โห
少年、あんた。
ทำไมมันสิ้นหวังจังวะอีเวนต์นี้ ดวงมันไปลงอีเวนท์ที่แล้วหมดแล้วอ๋อหรือดวงมันไปลงบูอาร์ไคหมดแล้วไปลงกับไป ใหม่สองนั้น แอบหนีไปเป็นเซนเซเนี่ย ไปเอานักเรียนมาแย่ สูตรไหนดีอ่ะสูตรไหนดี424ไปลองยังลองไปแล้วใช่ไหม
เนี่ย
เออเป็นไงดีอะ เออ <laughs> สูตรไหนได้ แล้วกลับไปสู่343เหมือนเดิมเลย
สรุปBrilliant Diamond and Shining Pearl อันนี้คือให้ค่ายใหม่ทำใช่ไหม
ハロー、指揮官。
เกมฟรีคทำไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
君はこの艦隊の指揮官。
เอเจนต์เนี่ย
あなたが指揮官？
อ่า
ん？
君はこの
มันมันก็รู้สึกผิดหวังอ่ะ
หมดหวัง
君はこの
มันผิดหวังอ่ะ
少年。
คือแบบ
はは
คือใจคอก็ไม่ได้ก็
ม่วงหมดเลยโอ้โหแล้ว
อยาก
あんた。
บูเกนมันหลุดมายังไงอ่ะเฮ้ยทำไมหลุดเลทเยอะจังครับ
ใจคอนี่แบบ กูขอเหมือนแบบ มาตรฐานโอเมก้ารูบี้อัลฟาสปายไม่ได้อะ
ว่าไปพูดถึง เมื่อไหร่เอเมอรัลมันจะรีเมควะ
ไม่รี
ไม่รี
มาแค่สอง
แต่
ก่อนเทรด
ไม่ อะ
ปากไงก็เลยต้องมีภาครวม
ตังค์มันไม่พอ
แบบ เนี่ยเมื่อก่อนก็แบบเนี่ย มีระบบมาอย่างนี้คือภาพนี้ก็แบบ ไอ้เหี้ยอีบู TDS แม่งยังสวยกันเลยเนี่ย
ไม่พอ
แล้วคือมาอย่างนี้คือแต่งหนึ่งแต่งตัวไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ปัญหาหลักใช่ปัญหา หนึ่งมันกลายเป็นเกมแต่งตัวไม่ได้
โอ้โห
สองเห็นเลยความแบบความขี้เกียจคือมึงน่าจะเอาโมเดล
โคตรสิ้นหวังเลย
少年。
คนมาจากมือถือ
はじめまして。
มาจากภาคมือถือแน่นอน
เอ้ยมันอะไรเนี่ยหรือว่ามันแบบต้องมีต้องหลักสูตรเดิมป่ะเนี่ยเก็บไปต่อท้ายๆอีเวนต์เนี่ยต่อวันละสามแล้วเก็บไปต่อท้ายอีเวนต์แล้วใช่ไหม ได้
แม่
อีเวนต์หมดวันที่เท่าไหร่วันที่3เดือน11เอ้ยวันที่11เดือน3โอ้โห3เดือน11ก็ แค่2 อาทิตย์ก็ไม่ต้องรีบเนี่ย
Footage used in video เป็น อยู่ในระหว่าง develop นะฮะ
โคตรแย่
เย
เรท่ ตู้นี้โดนไปละ100กว่าจะ200อยู่แล้วเนี่ย อืม
อ๋อถ้าแบบอ๋ออยากไปฟังคนเขาบ่นกันเลยแต่ม่อนนะ